คลิปนี้เราจะมาดูการบอกวันที่พร้อมกับชื่อเดือนกันนะคะอ่าเพื่อนๆทราบแล้วว่าเดือนมกราจนถึงเดือนธันวาคมเนี่ยภาษารัสเซียพูดว่ายังไงใช่ไหมทีนี้คลิปนี้เราจะมาดูการบอกวันที่พร้อมชื่อเดือน มันจะไม่ใช่เหมือนที่เพื่อนๆทราบกันมาก่อนหน้านี้นะคะ อย่างตัวอย่างที่ยกมานะคะ ถ้าเราจะบอกว่าวันนี้วันที่ แปด กันยายน เป็นภาษารัสเซียเนี่ยเราจะพูดได้ว่า Сегодня восьмое сентября Сегодня восьмое сентября นะคะอ่าภาษารัสเซียเขาไม่ได้บอกว่าวันนี้วันที่ แปด เดือนกันยายน แต่เขาจะพูดเป็นว่าวันนี้วันที่ แปด ของเดือนกันยายน เพราะฉะนั้นกันยายนที่เป็นชื่อเดือนเนี่ยคือ сентябрь ใช่ไหม сентябрь มันจะต้องเปลี่ยนให้อยู่ในการกสองอ่ากลายเป็น сентября сентября นะคะ คลิปนี้เราจะมาดูการกสองของทั้ง สิบสอง เดือนกันนะ เวลาที่เราพูดวันที่พร้อมชื่อเดือนนะคะ ให้เพื่อนๆเนี่ยเปลี่ยนชื่อเดือนให้อยู่ในการกสองนะอ่าอย่างมกราคม январь январь ถ้าของเดือนมกราคมก็คือ января января กุมภาพันธ์ февраль февраль ของเดือนกุมภาพันธ์ февраля февраля เดือนมีนาคม март март ของเดือนมีนาคม марта марта เดือนเมษายน апрель апрель ของเดือนเมษายน апреля апреля เดือนพฤษภาคม май май ของเดือนพฤษภาคม мая мая เดือนมิถุนายน июнь июнь ของเดือนมิถุนายน июня июня กรกฎาคม июль июль ของเดือนกรกฎาคม июля июля เดือนสิงหาคม август август ของเดือนสิงหาคม августа августа เดือนกันยายน сентябрь сентябрь ของเดือนกันยายน сентября сентября เดือนตุลาคม октябрь октябрь ของเดือนตุลาคม Октября Октября เดือนพฤศจิกายน Ноябрь Ноябрь ของเดือนพฤศจิกายน Ноября Ноября เดือนธันวาคม Декабрь Декабрь ของเดือนธันวาคม Декабря Декабря นะคะนะถ้าเพื่อนๆจะจำให้ได้ไวนะคะ เพื่อนๆต้องเขียนด้วยนะ เขียนแล้วก็ท่องแล้วก็เขียนหลายๆรอบ มันก็จะจำได้รวดเร็วขึ้นนะคะ นี่ก็เป็นเทคนิคเวลาที่จุ๋มท่องศัพท์ภาษารัสเซียนะ จุ๋มก็เรียนภาษารัสเซียด้วยตัวเองนะคะอ่าโอเคค่ะ คลิปนี้จุ๋มก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามรับชม สวัสดีค่ะ